ลูกบอล ไปหยิบลูกบอลมา ตรงนี้ เฮ้ย ต้องใช้ไม้กวาด กวาด โกเตะ เตะ แบบนี้ เอา ไม่สนใจอีกไม่สนใจเหรอ มานี่ก่อน ไอ้ลูกบอลมา มันใช่เตะแล้วน่ะ เอา โอ้ อุ้ย นี่ครับความยากลำบากเวลาเล่นลูกบอลทุกครั้ง ในบ้าน เตะออก นี่ไงความยากลำบาก โอเค ลูกบอลไปนู่น นี่ไง ตอนที่ผมเตะแรงมาก ไม่ ไปเข้ารอบนึงนะค่ะน้องเขาจะเล่น <laughs> ฝีมือบ้าเลยอะเตะหอยทากออกเลย <coughs> นี่ท่าที่มัน ความรุนแรงการจับ โอ้ my god ทับลูกฟุตบอลไปแล้วน่ะ เอา ว้าย ตกใจหมด <coughs> อันนี้น้องเขาเล่นปกติ ชอบซ้อมกันต่อสู้กันเอง เนี่ย เดี๋ยววางบอลไว้นี่ เดี๋ยวไปที่ช่วงต่อไปกัน โอเคนะครับทุกคน พร้อมนะ มานี่เลย เขาจะเป็นโรนัลโด้ ไปไหน ก็ เอา ทำไม ไอ้นี่ก็หนี หยิบไม่ได้อีก มา มาเดี๋ยวช่วย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย เออน่ารัก เป็นนี้น่ารักอะ หิวเหรอ เลี้ยง เนี่ย แล้วก็โก้ตัวน้อย ลูกหัวหน่อยเฉยๆอันนี้ไม่ใช่ไม้ <coughs> เดินหนีทำไมอันนี้ไม่ใช่ไม้ลูก เกาหน่อยเกาหัวเกาหัว ผมเคยเพิ่งเกิดมาเพิ่งเห็นหมากลัวกล้องแบบเนี้ย ไอโก้โกโก้ สุดแสนน่ารัก เป็นไร เนี่ยโก้น้องโกโก้สุดแสนน่ารักนะครับ ก็อยากเตะฟุตบอลต่อไหมหรือเหนื่อยแล้ว น้องเริ่มเหนื่อยแล้วแหละ ตกใจหมด <coughs> ถ้าเห็นจากกล้องอ่ะน้องอาจจะตัวดำมากเลยนะแต่ว่าถ้าเห็นในชีวิตจริงอ่ะน้องเขาจะแบบ สะท้อนแสงด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในที่มืด ครับสองคนคุกกี้ตัวนี้คือคุกกี้นะคะ คุกกี้ สุด perfect แล้วก็ choc chip ทำไมผมต้องทำไม ไม่เพราะว่าดูจุดถ้าถามว่าจุดน้องเหมือนอะไร มันช็อกโกแลตชิพไง ใช่ช็อกโกแลตชิพ ส่วนคุกกี้ผมไม่รู้แต่ว่าได้ชื่อนี้ไงแต่ว่า ผมว่าเกิดจากวงกลมสองอันนะ เพราะเผินๆแล้วมันเหมือนโอริโอ มาผมไม่ใหม่ผมใหม่ เนี่ยจุดนี่จุดอันนี้ โอเค ก็เขาจะบางครั้งเขาจะชอบเตะบอล ก็เขาจะมาเตะบอล แต่ว่าต้องให้มันกลิ้งก่อนแล้วเขาถึงจะเตะ นี่วันนี้น้องเขาจะปล้นบอลอีกไหม ลูกบอล อะไรอ่ะ บ้านเหรอว่า ก็ตายของทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไปหยิบอ่ะนี่ไง ถ้าน้องเหนื่อยจบแค่นี้กัน บายถ้าอยากให้รีวิวไอ ก็มาเลย คอมเมนต์ได้ ตามนั้นคือจบ รอเล่นรอเล่นโอเคบาย ก็จะโอเค ใช้ บอลเบรด ซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอล คือหมาทุกตัวกลัวไอ้เจ้าบอลนี่ ยกเว้น โกโก้ แค่นั้นเองบาย